สวัสดีเจ้า สวัสดียามแลงใกล้มืดแล้วเจ้า พอดีวันนั่นไปทำคลิปกับช่องเบียร์ทิพย์นะ
ครับ
แล้วไก่เนี่ย
อา
มันไหม้ทำไก่อบปี๊บกับน้องกวางเนาะ
อ๋อ ครับ
เจ้าคลิปนี้ก็ขอมาแก้ตัวนะเจ้า คลิปนี้อาจจะออกก่อนเนาะ
อืม ครับได้เลย
แล้วเดี๋ยวไปแปะลิงก์ใน ช่องเบียร์ทิพย์นะเจ้าแต่วันนี้เราจะมาร์กสูตรใหม่เจ้าเพิ่มปลาร้ากับพริกป่น
ได้เลย อืม เบาๆๆก็กระดึบ
เบียร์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  สูตรสาวลาวเจ้าให้เบียร์สมัยก่อนเราไปประเทศลาวเปิ้นจะใส่
ครับ
พริกป่นใส่เกลือใส่ปลาร้า
อ๋อ
จะเราก็จะเอามามีกับสูตรคนเมืองเนาะเพิ่มผงขมิ้นเข้าไปเจ้าก็จะมี
ครับ
น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยชูรสรสดีพริกป่นขมิ้นผงเนาะแล้วก็ปลาร้า
อืม
ซีอิ๊วขาวซอสหอย
ครับ
ตามกระเทียมเข้าไปเจ้ารากผักชี
ครับ
นี่ โครคา คราตะไคร้เข้าไป
อืม
ทำเครื่องหมักแบบใหม่เนาะ
ครับ
สูตรใหม่เลยเจ้า
ที่ขาด ที่ขาดไม่ได้นี่คือนี่เลย
ตำ โอ้ไก่พันสาม ไก่ผสม3,000วะพี่อะ
ไก่ผสม3,000
เราก็ลืมถามว่าพันอย่างพองเนาะน่าจะมีพื้นเมืองกับไก่พันอะสามชาติพันธุ์ <laughs> ไก่
ครับ
ตำที่มันแข็งๆก่อนเจ้า เครื่องหมักของเราเน้นๆเลย
ตำอะไรครับตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
อื้อฮือมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงตำเลยเนาะ
แล้วก็รากผักชีเจ้า
ครับ
รอบนี้เราบะใส่เม็ดผักชีแล้วก็ อันนั้นนะเมล็ดพริกไทยเจ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
แล้วแต่คนชอบ เพิ่มพริกป่น
ครับ
แก้ตัวใหม่วันนี้ขอเหลืองๆเลยนะ
จัดไป
ทานพร้อมแล้ว เพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปเจ้า ชูรสเอาไว้ใส่น้ำจิ้มสามรสนิดหน่อยวันนี้เราจะทำน้ำจิ้มสามรสนะเจ้า งั้นท่านกินน้ำจิ้มแจ่ว
ผง ผงเหลืองๆนี่ขมิ้นเนาะ
ขมิ้นเจ้า
ขมิ้นพริกป่น
หอม
ครับ
ใส่กระเทียมเข้าไปนิดนึง หอมขนาด นี่แบบเอาเจ้ามันยาวไป
ครับ
แล้วก็บ่ค่อยชอบกินเลยเนาะ เรียบร้อย
อืม
ทำเครื่องหมักก่อน
ครับ
ตามเรียบร้อยแล้วเจ้าผสมกันในกระมังได้เลย พร้อมคลุกในตัวไก่เจ้า ปลาร้านิดหน่อย โอ้ยน้ำ ซีอิ๊วขาวซอสหอย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ ผสมกันเลยเจ้าเอาหมักในตัวไก่เนาะ ต่อ หมักไว้สักชั่วโมง
ครับ
1 ชั่วโมงก็ได้เจ้า เติมน้ำปลาไปนิดหน่อยเจ้า อ่ะหมักเลย
โอ้โห ดูไก่
อันนี้ตัวใหญ่นะ
ครับ
ไก่อ้วนๆเลยเจ้า หมักให้เหลือง เหลือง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 ขมิ้น
ครับ
ไก่อบปี๊บสูตรขมิ้น
ใครตามมาจากช่องไปคลิปก็มาดูคลิปนี้นะครับ
ปั๊บ
คลิปนี้แก้ตัวนะ
แก้ตัวใหม่วันนี้จะเอาเหลืองๆเลยค่ะ
ครับ
เรากำลังรู้ว่าไก่กับหมูมันจะสุกยากกว่าเนาะพี่เบียร์เนาะ
อืม
ไก่นี่สุกง่ายค่ะ
ครับ
มันท่านชั่วโมงเดียวไหม้เลยอ่ะ
อืม
น่าจะดูทุกครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
เปิดดูเนาะ หมักไว้สักครู่นะคะ
อืม ครับ
ว้าว
โอ้โห
อบปี๊บแล้วเจ้า
ครับ
หมักไก่ได้1 ชั่วโมงแล้วเจ้าเราจะทำการ อบปี๊บของเรา
โอ้โหดู น้ำหมักเพียบเลยนะ รอบนี้น่าจะอร่อยแน่นอน
การอบปี๊บต้องใส่น้ำใส่เจ้า
อ๋อแบบนี้นะ
แม่นละเจ้า
ครับ
แล้วก็
ใส่น้ำ
มีขวด
ถ้วย
ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ แบบนี้
เจ้า
เสร็จแล้วก็เอาตัวไก่เสียบ
เสียบเลยค่ะเสียบก่อนเนาะเดี๋ยวก็เอาตั้ง เสียบตูดเลยค่ะ โอ้โห
โอ้โห รอบนี้ไก่ตัวใหญ่นะ
นี่ ตั้งเลย
ฐานมั่นไหม
โอ้ว่ะเอียงเอียงหน่อย
ฐานมันมั่นเนอะ
โอ๊ย
นั่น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 ร้อนนะ
ตะแกรงมันอันนี้หน่อย
ครับ
ปาโท
ทำสูตรนี้ลุ้นตลอดนะ
ใช่เครื่องแกงใส่เข้าไปเจ้า
ครับ
โอ้โหเหลืองสวยเลย
ครับ
เดี๋ยวปีประควบเจ้าดึงดึงดึงหน่อย
โอ้ ครับ ปีบควบแล้ว ระวังนะครับควบดีๆครับ ค่อยๆวาง
ปิดผ้าอบจ้า
ใช้เวลากี่นาทีนะ
40 นาทีเจอกันเท่านั้นที่ตัวใหญ่
40 นาทีเนาะ
เจ้า
ครับ
ช่วงตอนรอไก่เจ้าเตรียมสามรสก่อน
น้ำจิ้มสามรสเนาะ
เจ้าน้ำจิ้มสามรส
ไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมครับรอบนี้
เจ้าเคยทำไปแล้วเจ้าเปลี่ยนบ้าง
อ๋อรอบนี้เปลี่ยนบ้างเป็นสามรสเนาะ
ใช่
วัตถุดิบหลักนั่นคือมะนาวนะ
โอ้ง่ายๆเลยค่ะรากผักชีหอมแดงพริก
ครับ
โขลกรวมกันเลยค่ะว้าว
แบบนี้เลยนะ
ใช่
หอมๆไหมเนาะ
แค่นี้ก็หอมแล้วอะมะนาวอะ
รอบนี้ไม่ต้องรอ1 ชั่วโมงใช่ไหมไก่
ลองดูค่ะเช็ค
เช็คไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ ทำน้ำจิ้มสามรสก่อน
สามรส หอม ตำละเอียดแล้วเจ้า เพิ่มมะนาวเข้าไป น้ำปลามะนาวน้ำตาลปี๊บชูรสจบ ชูรสใส่เยอะหน่อยเพื่อความกลมกล่อม นัว
น้ำปลา
น้ำปลา เพิ่มเติมด้วยน้ำตาลปี๊บ ขาดไปได้เลยเจ้าสามรสของเรา
หอม
แค่นี้ก็หอมแล้ว
ครับ
เดี๋ยวใส่น้ำอุ่นอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วเจ้า สามรสของเรา ซอยผักชีต้นหอมโรยจบ น่าจะเพิ่มมะนาวอีกหน่อย น้ำปลาหน่อย กะเอา
ครับ ซอยต้นหอมผักชีเข้าไปนะครับ
ใส่ในสามรสเจ้า ก็หอม หิวข้าวแล้ว โรยเข้าไปเลยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเอาน้ำอุ่นใส่นิดนึงเสร็จเรียบร้อย หอม40 นาทีผ่านไปเจ้า
ครับมืดค่ำมืดเลย
เราจะมาดูไก่เรา
ระวังนะตรงๆครับตรงๆตรงๆนะตื่นเต้น ครับยกค่อยๆยกตรงๆครับ โอ้โหเบาเบาตรงๆเบาเบาเบากระเดิกกระเดิกกระเดิกครับเมื่อกี้อุบิเหตุนิดนึงนะฐานตะแกรงต้องแน่นๆนะครับเรามาเช็คกันก่อนเนาะเบาๆเสียว
ใจปกกระเด้อก่อน เบีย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  มากวนนะเจ้าเพราะว่า ทานแน่น
โอ้โหว้าวสวย
ว้า ว น้ำหน่อยเนาะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอันนี้กี่นาทีครับ
ว้าว ชั่วโมงกว่าละ
ชั่วโมงกว่าเนาะ
เหลืองๆเลยไปใกล้ๆเนาะเดือดๆเลยตรงปีกมันอะ
ครับนี่ใกล้ๆนะโอ้ อันนี้ขอบอกว่า
น่าจะได้ละแต่ว่าเราขออีกนิดนึง20 นาทีเนาะ
ครับใครจะทำสูตรนี้ขอบอกว่าตะแกรงต้องแบบ
แข็งแรงนะ
ฐานต้องมั่นคงนะครับเพราะว่าอันแรกเมื่อกี้นี่เกือบไปนะ <laughs> ครับ
เจ้า
นี่แต่ว่า เขาว่าสีสวยมากเลยครับ ครับหลังจากที่เช็คก็ปิดก่อนเนาะ
เอาอีกนิดนึ
ครับ
ง
ครับเบาๆนะขั้นตอนนี้ต้องระวัง
เราชอบหนังกรอบๆจ้ะ
ครับ ครับ
อบไว้นี่ก่อนนะจ๊ะ
20 นาทีเจอกัน
2 ชั่วโมงผ่านไป
ตรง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 นาทีระทึกใจ โอ้โหสวยงาม
โอ้ น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวจะไหม้ละ
โอ้นี่ ขอว่านี่สวยมากๆครับ คือเป็นการแก้ตัวจากช่องเบียร์ทิพย์นะครับนะ
นะเดี๋ยวไปโชว์ช่องน้องช่องไปทิพย์หน่อย
ครับ ครับ สวยงามครับ ว้าว นี่คือไก่อบปี๊บจากครัวคุณนกเอี้ยงนะครับ อื้อหือ
ปลาโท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 
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
แมนต่อขยากว่ะ
อื้อหือคุณยัง
โอ้โห
โอ้โห
ควันอุ่ยๆเลย
สวยงามมากครับ
หมุนก่อนหมุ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 น
โอ้
น่าจะสุกหมดแล้วนะ2 ชั่วโมง
อาหารเหลายามกลางคืนนี่เลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวชิมกันเนาะน้ำจิ้มสามรสแซ่บๆ
ครับ ครับ ครับ
กับปะแตงส่วนตะวัด โอ้
สวยงามครับ
แกนใหญ่ขนาดเจ้า
โอ้โห
ว้าว กินกับแตงกวาหอมๆ ผ่าเลยนะจ๊ะกินส่วนไหนดีกันเนี่ย
ครับ
มีคนจองขา
คุณยังจัดไปครับ
อันนี้ตัวพอดีพอดีปีกปีกปีก ไม่ชีดิค่ะ
โอ้โห วางร้อนนะ
โอ้เหลืองๆเลย
ได้เนาะ โอ้ สวยงามครับ รอบนี้ผ่านครับ
ว้าว
โอ้โห
แตงคายไทยบริตันกิน
ครับ
สุกจ้าเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
ต้องค่อยๆสุก ต้องเหลืองๆเลยสุกขมิ้นเลยจิ้มสามรส
ดู โอ้ กินครับกิน
อือหือ อือหือ
เป็นไงบ้างฟิน
หอมขมิ้น
ครับ
หอมปลาแห้งนิดหน่อย
ครับ โอ้โห
หอม หอม
อื้อหือ
ข้าวแบบนี้เนาะมื้อแรง
ครับ
ลดความอ้วน กรอบมาก หนังนะ มาจิ้มหมูลำอ่ะ เนื้อมันไหลอื้อๆเราไปเทียบ
ครับ
หูนะ ตาโทษรอบนี้
เด็ดเลยนะ
ขอแก้ตัวหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
สุดยอด กินตรงนี้ หาตรงขาให้ดู
ฉีกขาไก่ ว้าว
ป้าโถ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 หนังมันเหมาะ
โอ้โห เด็ดๆเลยเนาะ
สุกแล้ว ขา หนังมันอร่อยมาก
ครับ
ขอโทษโทษโทษฮอนเนอร์
เป่าก่อน
จากไปด้วยคำนี้นะ
จากคำนี้ครับนะ
คำโต โอ๊ยยุง ปลาขำปลาหมึกเจ้าใช้เวลานิดหน่อย
ครับ
นะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวคุณนกเอี้ยงตัวนะเจ้าช่วงนี้ก็อยู่บ้านพยายามทำคลิปปล่อยเยอะๆเนาะ
ครับ
เจ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากทำตามกันได้นะเจ้าง่ายๆเลยแต่รอนานนิดหน่อย
ครับ
เนาะ
อื้อฮือ ครับ
อืม